ครูรุ่ง Easylife ทุกคนวันนี้สวัสดีค่ะ วันนี้ครูรุ่งจะบอกว่าครูรุ่งได้สมาชิกใหม่นะคะ ลูกของคุณแม่มีตังนะคะเพิ่งออกวันนี้นะคะ วันศุกร์วันที่9นะคะเดือน6 9โมงนิดๆนะคะ เลขสวยซะด้วยนะคะนี่ไงนี่ไงนะคะ เป็นผู้ชายนะคะสีเดียวกับพี่ของขวัญเลย พี่ของขวัญก็สีนี้นะคะ ออกมา <coughs> เพิ่งจะออกมาได้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเนาะตอนนี้ครูรุ่งก็ นั่งเฝ้าเขาอยู่ว่า นี่เขายังมองไม่เห็นนะ ออกมาแล้วแบบไม่กี่ชั่วโมง3ชั่วโมงได้นะ2ชั่วโมงกว่าๆยังไม่แข็งแรงยังเดินจุจะจุจะอยู่แต่แข็งแต่พูดถึงจะว่าไปถ้าเทียบ จำนวน2ชั่วโมงเนี่ยเขาแข็งแรงนะเขาเดิน <laughs> แต่ตายังมองไม่เห็นแหละนะ นู่นนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนอนเฝ้าอยู่นะคะ นี่นอนเฝ้าไข้ <laughs> ไม่ใช่เฝ้าไข้เฝ้าเด็กนะคะเฝ้าคนท้องนะคะ พี่ของขวัญก็มาดูน้องนะ บรรยากาศดีทุกคนนะคะ ยินดีนะคะครูรุ่งดีใจมากๆนะคะ เพราะว่าอะไรรู้เปล่าเขาง่ายเยอะเยอะเยอะวิ่ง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 2ชั่วโมง กว่าเกือบ3ชั่วโมงแล้วเพราะตอนนี้11โมงนะ11โมง <laughs> เดี๋ยววิ่ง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  มีหญ้าเขียวๆนิดหน่อยเพราะเป็นหน้าฝนโชคดีมากๆที่เขาเกิดตอนหน้าฝน ดูดูนะยังหาชื่อไม่ได้นะ ยังไม่ได้คิดชื่อ เพราะว่าเพิ่งจะออกมานะคะ ลูกของแม่มีตังเขาเป็นผู้ชายนะคะ อันนี้โชคดีนะคะเขาก็ เฝ้าอยู่นะคะ เฝ้า สมาชิกใหม่ เขาแข็งแรงมาก2ชั่วโมงกว่า ส่วนคนอื่นก็นอนกองเกลื่อนเลยนะนอนกองเกลื่อนรอ ลูกแก้วคนนู้นตัวต่อไปนะคะวัวด่างของคลุงนะ ตัวต่อไปที่จะคลอด ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเดือนนี้ไหมหรือว่าจะเป็นเดือนหน้า นะนี่นะยังคิดชื่อก่อนนะคะ ทุกคนเนาะถ้าเกิดว่าใครที่แบบคิดชื่อได้นะคะ ชื่อเก๋ๆเท่ๆมา สามารถพิมพ์ข้างล่างพิมพ์ตรงใต้คอมเมนต์ให้ครุ่งได้นะคะ โอเคค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ประมาณนี้ก่อนนะคะ มายินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ ยินดีต้อนรับสู่โลกกว้างที่สวยงามและสดใสนะจ๊ะ ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ